เตะเลย เออเตะเลยมาเลย
โอ้แม่ชินไม่กลัวคลื่นแล้วจริงๆด้วยอ่ะ
เตะเลย
เตะเลย
เตะเลย เตะเลย เตะเลย
โอ้พ่อก็เชียร์หน้าดู
เตะเลย เตะ เตะ เตะเออเตะ วางเต็มเลย
เตะไม่หยุดเลยอ่ะ
เตะเลย เตะเลย เตะ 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 เตะ
โหพ่อเท้าเต็มกล้อง อะไรแหละอะไรแหละเริ่มลึกเริ่มลึก
เดี๋ยวร้องไห้ที่ฮ่องกงครับ
เดี๋ยวก็ร้องไห้
เตะเตะเลย เตะเลย มันชิงกำลังต่อสู้กับน้ำทะเล เตะเตะเลย เตะเลยเตะเลย เตะ เตะ ไหว